เกมวันนี้จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเยอะนะซึ่งเรามีการประชุมทีมกันกับทีมมาโน่แล้วก็สตาฟโค้ชนะ จริงหลายคนคงคิดว่าเราจะเข้าเป็นที่สองนะคะแล้วก็ ต้องลุ้นให้ ทีมกัมพูชาเล่นให้เสมอหรือว่าชนะทีมมาเลเซีย แล้วก็เมื่อคืนก็มีโอกาสได้คุยกับโค้ชฮอนดาของกัมพูชา แล้วก็คุยกับนักเตะกัมพูชา เพราะเผอิญนั่งอยู่โต๊ะติดกันนะก็บอกว่า ยังไงทีมเราก็อยากจะชนะ ก็โค้ชก็เลยพูดกับโค้ชฮอนดากับ นักเตะกัมพูชาว่า เล่นให้ชนะมาเลหรือว่าเสมอก็ได้เล่นให้ชนะมาเลหน่อยนะคะเผื่อเราจะได้เป็นที่หนึ่งเพราะว่าก็อยากเป็นที่หนึ่งของสาย เนื่องจากว่าจะได้ไม่ต้องเดินทางไปถึงเมืองผูโถนะคะ ก็ในที่สุดก็ทำสำเร็จนะแต่ก็ทราบว่าวันนี้นะคะในเกมก็ แฟนบอลทางบ้านก็คงจะค่อนข้างอึดอัดใจกับรูปของเกมนะคะ เนื่องจากว่าก็แตกต่างจากเกมที่เล่นกับสิงคโปร์แล้วก็เกมที่เล่นกับกัมพูชาไปเยอะมากๆนะคะก็ แต่ไงก็ตามก็เป็นเราก็ได้พักผู้เล่นหลักของเรานะซึ่งสำคัญที่สุดก็คือ วีระเทพป้อมคำเตอร์ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บ พอสมควรนะคะ แล้วก็เราได้พักผู้เล่นอีก2คนซึ่งติดเหลืองเท่ากับเราล้างเหลืองไปเลยก็คือเจษชยพิพัฒน์ชนะเภสัชแล้วก็ปอนชนะพัฒน์นะคะขณะเดียวกันครึ่งแรกก็ได้พัก ปังอิรฟานดอเลาะกับยิมวรชิตนะคะก็ถือว่าเป็นการพักผู้เล่นให้สมบูรณ์อย่างแท้จริงในการที่จะเข้ารอบพบรอบรองชนะเลิศกับอินโดนีเซีย ถามแป้งว่าอินโดนีเซียน่ากลัวไหมก็เป็นเกมเป็นทีมที่น่ากลัวมากจะเห็นว่าแมตช์แรกที่ อินโดไม่ได้ชนะเวียดนามก็เนื่องจากว่า3ผู้เล่นหลักของเขาคนหนึ่งเจ็บแล้วก็ยังไม่ได้ตามมา ดังนั้นเนี่ยเกมรอบรองชนะเลิศเนี่ยแป้งเชื่อว่าจะเป็น สิ่งที่ดีคือเราได้เล่นที่สนามเดิมเมืองเดิม นักเตะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ สิ่งที่หนักก็คือว่าแป้งเชื่อว่าทีมชาติอินโดนีเซียเป็นทีมชาติที่เราไม่สามารถประมาทได้เลยนะคะ อย่างที่เห็นกับทีมชาติอินโดนีเซียเล่นเมื่อวานนะก็ เป็นทีมที่น่ากลัวยังไงก็ตามก็โชคชะตาแล้วก็ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็นำพาเราให้มาเป็นที่หนึ่งของสายนี้นะคะ ก็ สมศักดิ์ศรีนะคะวันนี้อาจจะเกมอึดอัดพูดจริงๆนะคะอาจจะขัดหูขัดตาหลายคนนะคะแต่ก็เท่ากับเราก็ได้เห็นผู้เล่นทุกตัวลงเล่นพร้อมกัน แล้วก็มีผู้เล่นหลายคนที่แป้งเชื่อว่า ได้แจ้งเกิดวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมธีสารคำซึ่งได้มีการพูดกับเขานะว่าวันนี้คนประจวบเชียร์ทั้งจังหวัดปรากฏว่านี้กลายเป็นคนทั้งประเทศก็เชียร์เมธีสารคำแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนอย่างแท้จริงนะคะ ที่ได้มาเล่น ทำให้เราในที่สุดก็ได้เป็นที่หนึ่งของ สายนี้นะคะ ก็สมศักดิ์ศรีนะคะ เจอกันอีกทีนะคะ ก็วันที่ 19 นะคะ เวลาทุ่มตรงเล่นที่สนามนี้นะคะ กับทีมชาติอินโดนีเซีย เมื่อกี้ได้เจอทีมชาติอินโดนีเซียทั้งชุดแล้วนะคะ ที่โรงแรมอยู่โรงแรมเดียวกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพลังเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ ทีละก้าวนะคะก็ ตั้งใจ อยากได้เหรียญทองไม่เชื่อว่า4ทีมสุดท้ายทุกคนอยากได้เหรียญทองแต่มีเหรียญเดียวนะคะทำได้หรือไม่ได้ทุกคนก็ตั้งใจอย่างแท้จริงนะคะ
อยากฝากบอกอะไรถึงเคสุเกะฮอนดะกับนักเตะกัมพูชาไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าถึงแม้เขาจะทราบว่า ตกรอบไปแล้วแต่ก็นักเตะกัมพูชาก็เล่นได้สมศักดิ์ศรีนะคะไม่ เสียราคาของทีมชาติอะไรเลยรวมทั้งนักเตะลาวเมื่อกี้ได้คุยกับโค้ชแล้วก็นักเตะลาวนี่เจอกันอยู่ทุกวันนะคะเขาก็มาเล่นอย่างสมศักดิ์ศรีทำให้เห็นว่าทุกชาติในอาเซียนมีพัฒนาการแต่ขณะเดียวกันการที่อยู่โรงแรมเดียวกับทีมชาติมาเลเซียทีมชาติสิงคโปร์ทีมชาติกัมพูชาและก็ทีมชาติลาวทำให้รู้จักนักเตะเกือบทุกคนในโรงแรมนี้นะคะก็ต้องบอกนะคะว่ามิตรภาพหลังเกมนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพระหว่างโค้ชมิตรภาพระหว่างนักเตะด้วยกันนะคะก็แป้งดีใจมากนะคะรู้สึกเป็นเกียรตินะคะต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมนะคะที่แต่งตั้งให้แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาตินะคะแล้วก็ได้มาทีมที่3ทัวร์นาเมนต์ที่3ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ซีเกมนะคะมาได้เห็นบรรยากาศที่ฮึกเหิมอย่างในสนามทุกคนก็คงจะเห็นนะคะส่วนมากก็ คนก็เข้ามาเต็มสนามเรามากๆเลยนะคะแต่เชียร์ใครก็ไม่แต่ไม่รู้ล่ะยังไงเราก็ได้ไปถึงรอบรองชนะเลิศนะคะก็ฝากแฟนบอลชาวไทยนะเชียร์พวกเราต่อไปนะคะให้ถึง วันที่19แล้วก็ ถ้าเรา ตั้งใจทำให้ดีที่สุด19ก็จะได้เห็นทีมที่พร้อมและดีที่สุดลงเล่นกับทีมชาติอินโดนีเซียนะคะสู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกันกับช้างศึกU23นะคะขอบคุณ
ครับ